สวัสดีครับวันนี้พอกับซ่องโจ้โลกจำอีกเหมือนเดิมครับมากินข้าวครับลุงจองครับนี่ครับ
คำเดียวคำเดียว
กับลุงจองครับปานาครับผม
ตาล่างดอกตื่น
โอ้ยบ่ล่างกับ บ่ล่างกับรอกับงามมาละ กล้องเขาดีครับ <laughs> อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ครับพร้อมครับผม แต่ละผู้สาวอยู่ใส่ละว่างัน แต่ละ
สาม
ผู้สาวท่านละอาบน้ำมาสั่นละผู้สาวท่านละอาบน้ำพุ่นเบอร์13พร้อมพุ่นว่า
เนี่ยนายอากาย
เดือน จะไปหัวไก่งัวเด้อแลนต่ำแล้วนั่น
เอามึงผู้เบาใส่ส่งมึงนี่
นี่ครับมาเล่นครับร้านไส้มานี่ ลูกลุงจองครับนี่
หนูชื่ออะไรสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับทุกคนก่อน
เก้าเก้าเก้า โอ้ยจะเป็นตะออม
สวัสดีครับก่อน
โอ้
โอ้
พี่ไหม
ยแม่กล้องเลยลูก
เก่งค่ะ
เก้าเก้า
สวัสดีครับใจกล้องกันแม่ละค่ะมี FC
เออ
มี FC
เร็ว
สวัสดีครับใหม่เขาไม่เห็นค้รับ
โอ ยเป็นตะออมแสบเนาะ
เอานี่กินน้ำโค้งนี่เอา
โอ้ย
เพื่อนนะ
ลูกออกมา ลูกบักหาแม่นลูกผมแบบนี้
เป็นไหนครับ
อ่ะเยี่ยมค่ะเยี่ยมเยี่ยม
อันเยี่ยม
อร่อยไหมเยี่ยมเยี่ยม
อร่อยจังเลยใส่กล้องไงมีส่ง
ครับวันนี้มากินข้าวสถานที่นอกบ้านครับวันนี้ตอนเราสอบส่งลูกเรียนก็เลยมาหาเล่นกันนะฮะจังดอก จักไปถามได้ว่าผู้เดียวอีกแล้วเมื่อนี้ ว่าเก๋ว่าสิโซ่ตำบักหุ่งมาเก๋
เอากูก็ต้องโซ่ตัวของมึงมาวางสั่นแล้ว
ลูกไปโซ่ โจ้ฝีมือตำบักหุ่งของเก๋กองดากครับอีกเหมือนเดิมเมื่อนี้
จับ
มากินข้าวอยู่บ้านลุงจองครับมื่อนี้
อ๋อบะน้อยๆคือกินแต่ลำโพงแค่มันเนี่ย
บรรยากาศกำลังได้ดีครับมามวนน้ำกันครับ
เนี่ยไว้กิน
มา
ถ้าเราจะเก็บแม่นยังคือเอาหมดขวดของสันเนาะบัดนี้
น้ำโค้ง
เขาสิมาติดตามชีวิตของเด็กน้อยคนนี้ครับมื้อนี้ว่าที่แลนต่ำโอ่งบ่หมู่บ้านเลยเฮ็ดโอ่งแตกว่าซั่นว่าเพิ่นว่า
นี่แหละเบาหวานเปียกของแท้
บ่สนใจเลยบ่สนใจอย่างเลย
บ่สนใจหยังวะแต่ได้แนวกินนะ ปื๊ดบักฮุ้งไหม
อร่อยไหมลูก
คือหน่วยใหญ่ครับแต่เก๊ พอแล้วไปสั่งทอดไก่อยู่ว่าซั่น
บ้านโคกบ้าน
บ้านนี้ก็ถือว่ามีร้านค้าได้จักหน่อยครับที่โบราณก็น้ำมันแก้วได้จักหน่อย <laughs> แต่ดีเด้เขาเจ้ามีฮอดข้าวมันไก่ได้เนี่ย
ขนาดรถไม่เกี่ยวมันกันดานเลย
โอ้ยบ้านนี่
เพิ่นก็มีข้าวมันไก่ขายอยู่เด้อ
ใจบ้านมึงมีบ่
เอาอันร้านแบบยายอ้อยมาลงหรอกว่ากำลังซื้อ
คืออยู่เนาะ
มหาศาลเลยเนี่ย
ทางนี้ก็บรรยากาศจังซี่แหละครับ
แต่ว่าไทยบ้าน
ตอนซ้อมมากินข้าวนำกัน กับโจ้โลกจำเหมือนเดิม ลูกจองก็สิเปิดช่องคือกันว่าซั่นช่องอีหยังบุคิดซื้อช่องถ้าเราออกอยู่ว่าซั่น
ช่องเปิดไว้แล้วครับช่อง
ช่องหยังเอา
พ่อบักเก้าครับ
พ่อบักเก้าว่าซั่น
พ่อบอกว่ายอ
พ่อบักเก้าเจ้าหน่อยกับพี่พ่ออีสิบ
แต่ว่าบักเก้านี่เห็นโทรศัพท์บ่ได้เลย
90แยก อ่ะยกเยี่ยมหน่อยค่ะยกเยี่ยมให้ FC นะแล้วยกเยี่ยมก่อน
เก้าเก้าสิเอาบ่บอกอิดนั่น
เอาบ่บอกอีกน่ะนะ
แม่นอีหยังลงแก้วเนาะบาทนี่ว่าซั่น
รุ่นนี้ได้แตรถถังละมึง
รถแมคโครมา
โอ้มารถแมคโคร
โอ้มักรถแมคโครมันคือคันละแพงแต่บัดนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาอันนี้ใส่แมคโคร
ตามติดชีวิตเด็กเด็กเบาหวานเปียก
เบาหวานเปียกกินพอแต่คน
ลูกบอกไม่ครับผมเลย
โน โน
อันนี้เบาหวานแห้งเลยพอเป็นเบาหวานแห้ง
โอ้เป็นตาแสบครับตาแสบ
พอมันเป็นเบาหวานแห้งลูกมันเป็นเบาหวานเปียกว่ะ
โนโนโน น้องเก้าเมีย
อุ้ยอร่อยไหมคะ
บ่ใส่เด้อลูกไม่เอาไม่เอา
บ่
แม่ลูกสาวคนที่ขายอีกวะเนี่ย บ่ขายตินี่
ขายตะคุยอยู่ในของ
งัวกับควาย
ขายตะกล้วยกับง้ออยู่ในคอกกันครับเพิ่นว่า ใช่เลยไปเบิ่งเจ้าบาทก่อนแล้วก็ว่าขายแตะง้อกับกล้วยมีอีหลีติ ไม่มีอีหลีตัวนี้ไหม ฮัลโหล เออ อะไรทุกก็เป็นตาอยู่ดีแท้อยู่นี่ บอกน้องกูเนี่ย <laughs> ง้อบอกน้ำข่อยพี่น้องเอ้ย เริ่มแล้วเออมาสมศรีสมศรี
ซื้อวาสนานะซื้อวาสนา
วาสนามันนี่กันนะลูก
โอ้ยจะซื้อของเปล่าวะ
มาวาสนา จักบาทมา โอ้บ่ขายบ่อยู่นี่ ล่าสุดบอกกับงัวครับ <laughs> ล่าสุดบอกกับงัวแล้ว เฮียนบ่เก้างงหรอประเทศนี้ทางนึงงงแล้วอยากต้องขายงัว
แต่แกคือสิบ่เว้าดอกตรง
เป็นยังไงเชฟพร้อมไปจักหน่อยยังต่ำละ
เออหากุ้งไก่
ค่ะ
ถาโค้งไก่สั่นครับสั่งโค้งไก่ไว้จังรอต่ำมาจันละ
ปิ้งปลาดุกเลย
อันเป็นอย่างคือเป็นตะยากค่ะเนี่ย
ปิ้งไปไม่
ฮะ
เอาแช่น้ำอยู่น้ำ
ปิ้ง
เป็นตะยากค่ะบักอ้วนกูเนี่ย
แข็ง
เอาลูกเอา
เพิ่นอัดคลิปมา
อย่างไฟนังครับเนี่ย
สิปิ้งปลาดุก
โอ้ปิ้งปลาดุกหรือว่ากีบักฮุง หรือว่าฟักบักฮุงเอามาทอดนี่นะ
เพิ่มนี่ กระต่ายลอยคอ
เอา คือเป็นตะมวนตะบาดเนี่ย
หัวหลอกก็เป็นนะ
หมาหางก็
หัวลอกก็เป็นพร้อม
กอดคอ โยกเยก
คนละสัว
โอ้
ยัน
เดี๋ยวน้ำ
เตรียมเครื่องพร้อมมาตอนนี้
ผมจะรถนี่ไป
เอาลีลาไหนลีลานะ สมตำลีลาไหนเร็ว
ที่ร้านบ่เป็น
ตีฟาดหัวหลานนะประเดี๋ยวมันตัดสลบประเดี๋ยวนี้
ก็มาดิ
นี่พอดีมันเลยกูว่า
ยังพอได้ไก่มาแล้วครับ โอ้ได้ไก่ทอดมาพอแล้วไปลากไก่ทอดมาแล้ว นี่ครับไก่ทอดกับตำบักฮุงมื้อนี้ข้าวเช้าเฮา โอ้เครื่องครบปะ
โอ้โอ้โอ้
เอาลงยาง
อันนี้ก็ครบ
โอ้ย โอ้ย
คนตำก็พร้อม ข้าวปุ้นก็พร้อมบัดนี้
ไปเอารถมาขี่ไป
แต่คนกินแต่ละพร้อมครับตอนนี้
เอารถมาขี่ไป
<laughs> เออเอาเอ้ยท่าต่ำไหม
แค่หนึ่งแค่หนวดนะ
ไว้เบิ่นได้
ระวังคนเห็นนมแน่คนเห็นนม
แก๊สเขาเดียว
เห็นหัวนมมันไม่มีนมเลยเขาเห็นดอก
โค้งไก่คือหอมดีแต่ว่า
เออหอมเด้อ
โอ้
เอามาเด้อค่ะเด้อตำบักฮงค่ะตำบักฮงคนละ20 บาท30 บาทครับพิเศษ35 บาทครับผม ฟรีเด้อฟรีหน้าตาดีแถม2โคก ไฟขี้ไล่เสียเงิน2เท่าว่าติ เลขว่าถือก็กินตำเองทีละถ้าถือเลขก็พอได้ซื้อกินอยู่
โอ้เขาต้องอันหนึ่งยังอีกวะเนี่ย
ไม่
เออลวกข้าวปุ้นเอา
ครับบรรยากาศกินข้าว ก็จะเป็นบ้านๆจักหน่อยครับช่วงนี้ก็ แดดกำลังมา
บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกค่ะรับลมบ้านนอก
บรรยากาศบ้านนอกเขาก็จะเป็นจังซี่ล่ะ ช่วงนี้ไปเกี่ยวข้าวไปจากว่างไปจากไปเกี่ยวข้าวก็มาทางพี่เด้อครับ
ไว้ใส่ผงชูรส
เออใส่ได้หลายรส นั่นล่ะเนี่ยมันแสบของชูรสนั่นล่ะ ป้าเพิ่นได้ฮอดรถของเล่นมาบัดทีนี้ จะมันคือกันครับคนกับอันนี้เบ้อ
เอ้ ยว้าว
ล้วนแล้วเนาะ จะไปขี่ต่ำงัวเด้อ
ว้าวว้าว
อีนี่ก็ค่าตาว้าวว้าวผงชูรสแหม
นี่ยังนะ
โอ้ย ค่าตาว้าวว้าวผงชูรสเบิดห่อเลยอีนี่ก็ได้ลืมเบิ่ง
ได้หลายแซ่บหลายเข้ามา
ละเงิด ปาดล่ะ
ตำแบบลาวๆได้เขาบ่ตำ
ตามแบบลาวๆเฮาตามแบบลาวๆเปรี้ยวหวานเด้อของเปรี้ยวหวานเด้อ เปรี้ยวหวานเอาแซ่บๆปื้อน้ำลายแตกสวกๆจังได๋ฟันนี่เอา สิมีแบบอาหารประจำตระกูลของโจ้โลกจำครับผมข้าวมันไก่ <laughs> มีอาหารข้าวมันไก่อาหารอีสานแหน่ไก่ทอดแหน่ตำบักหุ่งครับ อย่างแคบหมูกรอบบ่มีหลายอย่างครับมื้อนี้ว่าสิทอดปลาดุกพร้อมบ่นะพุ่นดังไฟพุ่น แต่ว่าปลาดุกเหี่ยครับปลาดุกถ้าเราเห็นปลาดุกอยู่ ก่อนครับคำแรกหิวข้าวแล้วลองชิมก่อน
ยาย
เจ๊
คำแรกบ่ฮู้ว่าเป็นจังไดครับลองอีกก่อน
เพราะว่าบ่โฮมไก่
เป็นเสียบอยู่หรอวะ
บ่ซื้อบ่ได้ซื้อ
ซิมโครงไก่นี่
ไอ้บ่
แข็งเกเรบ่ <laughs> เว้ย งำได้บ่นั่น
ที่มาถอดมาใหม่ๆ
เบิ่งแล้ว
ทอดไม้อยู่ไกลเก่า
แซ่บอยู่ไก่เกา
ไก่เก่าที่ไหนบุนี่
ไก่เกาแต่มาถอดใหม่
ไปมาเบิ่ง
ได้อยู่
แต่ว่าเอาหมูใหม่ก็ได้
อย่าว่าแขวหลุดเด้อ
ไก่พันปี
นะ หมูใหม่กำลังสวดอันนี้กูหูอยู่ว่ามันอุ่น
ถอยถอย
บ่รู้ว่าแขวหลุดบ่นะครับนะ
ถอยเลยลูกถอย
เบิ่งสีหน้าตาแต่ละคนที่กัดบางหันครับ <laughs> อย่าว่าแขวหลุดออกเบิดเด้อ
เอาฟองเลย
<laughs>
อืม
แซ่บบ่ ข้าวมันไก่ตำแน่บักฮุ่งน่ะกูบ่ได้กินดอกมื้อนี่
หยาดมันขายเครื่อง
บ่ได้หิวเด้ครับนี่ขนาดถ้าเราหิวได้นี่ ส่วนที่หิวนี่รับรองเลยพี่โพสวด <laughs> บับ บื้อฝีมือการตำกันไหม ตำทะเลหน่อยๆบ่ได้ใส่บึ้มเลย บึ้มเลยเตะ จัดไป โอ้ย ถ้าตำก็เป็นตะเมื่อยแต่
ไงตัว
เฮ้ย
จะว่าปวดแขนเด้อ
ห่วย
ตอนนี้ปิ้งปลาดุกป่ะครับ
ปิ้งปลาดุกดูง่ายบ่
กำลังปิ้งปลาดุกครับประมาณอยู่2อีก4 ชั่วโมงครับอันนี้
โหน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 
เพราะว่าไฟเฮาบ่มีอ่ะอีก4 ชั่วโมงครับถ่าก่อนจะเข้านะ
หัวสิหักด้วยนะ
ไงเลย
บรรยากาศบ้านๆครับดีก็ได้บรรยากาศแหน่จักหน่อยนะ เฮาได้บรรยากาศครับก็
ว้าย
มากินข้าวเช้านะบ่จะกินข้าวอยู่เฮียนครับ พอกินข้าวสองคนมันเหงาไหม เลยพากินข้าวแบบ เฮียนไปแล้วบ่เนี่ย
หนูหนู
เฮียนลุงจ่อง เป็นไง
หนูหนู
บรรยากาศปะ
ชิมมึง
โอ้ หวมปั๊บพอดี พอดีเลย ว้าล่ะ จะเสียบซะล่ะ คือเปิดร้าน
คืออย่างอะ
ฮะ กูคิดว่าท่านแล้วแต่ที่ถามกูเร็วปานเลย
คืออย่าง
นี่ครับ
มากินข้าวกินข้าวน้ำอาเกียนั่นเอ้า
พร้อมแล้วโอ้พี่หอดอันนี้พร้อม แล้วก็เกซิมจะค้ำกันนะแซ่บบ่
อุ้ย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 
มากิน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เบือด ในการเลยตัวเนาะ
แม่นบ่
เออเป็นอย่างคือหัวเงี้ย
กินข้าวอยู่เฮียนสองคนเหงาครับก็เลยพากันมากินข้าวนอกเฮียนมื้อนี้กินข้าวนอกบ้าน
อืมเหงา
เหงา <laughs> กินข้าวอยู่บ้านสองคนเว้ากันอยู่อ้อมๆสองคนนะ
โอ้โอ้โอ้
พอแล้วว่าเขาถือครับว่าท่านครับปีนี้แม่นว่า บ่ซ้ำฮอดมาม่าห่อหนึ่งสิเขา
มา6 บาทเก้า5 บาทเนาะ
แหม
ที่แม่มใส่ปลามอน
<laughs> รถศูนย์ครับคนเฮ็ดเขาเฮ็ดหน้าเนาะ โอ้ยเนาะก็จะเป็นไหนราคาเขาถือครับแพงก็ถือก็มาม่าปะนะมาม่าห่อละ6 บาทว่าซั่นเขาให้5 บาทปะนะเพิ่นว่า พอแล้วว่าฟาดแม่นเขาปลามอนเบิ่นเขาว่าซั่นครับ
อ้าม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 
แม่นอีหลีตัวแล้วนะครับนอกฝากนะครับเด้อชาวนาเฮาเนาะ ให้ราคาถือโพดบ่ต้องขายดอกผมว่าบ่ต้องขายให้แม่นดอกเฮาก็ได้
เอาไปเก็บเอง
เก็บไว้ในเหล้าแล้วเนาะพ่อเนาะ
นั่นแหละ
เก็บได้บ่ล่ะบัดนี้
วันนี้กันปลูกม่อนก็เอาไปใส่กันอย่าเกิด
เก็บ เออ
เออเสียดาย
เขากิโลละ5 บาทพี่น้องเอ้ยว่าจะเดียใจแทนเพิ่นเนาะ
ยอมเป็นหนี้ ยอมเป็นหนี้
เราว่าถือก็มาม่าแต่มาม่ายังห่อละ6 บาทแต่ละมาม่าแพงกว่าเขาพะนะเพิ่นว่า
ฮะ
โอ้ยเนาะ
กู้เงินไปใส่หนี้การรถไถรถเกี่ยวบัดนี้
อืม
เห็นบ่ในเปียด
ครับมากินข้าวนำกันครับตอนนี้
สีแม่นไปให้หมายังไงเนี่ย ไปเอา
นี่ปีกปลาดุกพ่อมาแม่
เออ
มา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 
เด็ก สอง หนูนั่งลงตรงนี้
เอานั่งลงตรงนี้แม่นาก็ขึ้นมา
เอาอันจานมาแบ่งตำบักหุ่งให้ผู้เฒ่าหน่อยนะแป๊บนึง
โอ้ยมันมากินดอกกินดอกกินเลยกินเลย พ่อมากินดอกตำหมู พ่อกินแต่ปลาดุก
เอา
ป้อนป้อนป้อนคนน่ะ
ถือใจตะไคร้อยู่แล้วปะ
ไก่แข็ง
พันปีหรือ
ไก่พันปีมันอุ่นขายแล้วมันขายบ่เบิด
มือว่างขายบ่เบิด
เมื่อวานขายบ่เบิดนี่เขาอ้วนนี่เลี่ยมแต่เด้
เขาไปเอากวนหมูเดี๋ยวเขาก็เลยได้อันนี้
อืม
มาล้างต้องซื้อที่หลังเขา
อืมสวย
สวยๆ กินไหม เอาข้าวจ้ำนั่นน่ะจ้ำอันสมบักหุ่งนั่นให้
เขาอันชื่อเขาตินี่แม่
อืม
อืม
จืดไก่จีได้กินข้าวไหม้ละแล้วมือวันเสาร์นี่ก็เกี่ยวแล้ว
Hello Hello peace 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 เก้าเก้าปิดคลิปไปนะเก้าโอ้ยคุณกินน้ำโคกความเลย
โอ้ยดำเบียร์ปันพออันดำน้ำโคกคือ
เอาเก้าปิดคลิปไปนะ FC มา
เดี๋ยวเอ้ย
พองดำเบียร์เถอะเนาะ
FC มาเดี๋ยวซื้อรถแมคโครมาให้เลยเร็วๆคุณป้าป้าไปซื้อรถ
เร็ว
สวัสดีครับก่อนไปครับก่อน
แมคโครมาให้เร็วๆครับพ่อกับแม่กับซองโจโลกจำครับ
เก้าเมืองคุณเมืองบ๊ายบาย
ครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ตรงโจโลกจำนะครับมื้อนี้ก็
กดติดตามให้น้ำในเด้อค่ะ
บรรยากาศมากินข้าวนอกบ้านบ้านลุงจอนกับบ้านป้าดาครับมื้อนี้มากินข้าวมาเล่นกับหลานพอดีครับอยู่
โอ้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 น้ำโคกเขาดังลูกกู
ค่ะ
บ้านสองคนมันเหงา
อืมเหงาคักนะบักเฒ่า
คิดฮอดทีมงานโอ้ย
ฮะฮะ
บีบดังฮาค่ะมอ
ลูกสาวไปโรงเรียนนะก็เลยมาเล่นครับผม ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
จ้าค่ะสวัสดีค่ะ